วันนี้จะมาเปิดกล่องช้อปปิ้งกันนะคะ เนื่องจากความเครียดทำให้ช่วงที่ผ่านมาแบบซื้อของเยอะมากแต่ส่วนมาก อุ้ยพวกสกินแคร์แต่รู้สึกน่าจะซื้อเมคอัพเยอะที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นออเดอร์ที่เพิ่งมาถึงวันนี้เลย สั่งมาจากเกาหลีนะคะ เป็นน้ำหอม คือช่วงนี้ก็จะชอบเหมือนแบบเข้าสู่วงการน้ำหอมแต่ก็แบบยังคงราคาแบบที่ยังอยู่ ไม่ค่อยแพงมากนะคะ ขวดแพงสุดที่มีน่าจะ ห้าพันมั้งแต่ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณหลักแบบพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกาหลีก็จะแถมชามให้ค่ะ อันนี้เป็นคอมบูชา ไม่เคยกินเหมือนกัน อันนี้ไม่น่าจะเป็นยี่ห้อใหม่เลยนะคะ แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน แล้วแบบเห็นร้านเอามาลงก็เลยแบบเออตัดสินใจสั่งมาดูนะคะ นี่คือยี่ห้อ เอส ดับเบิลยู ไนน์ทีน นะคะ ซึ่งเออรู้สึกว่าความเด่นของเขาอะคือมันจะมีกลิ่นจะเป็นแบบช่วงเวลานะคะ คือเขาจะมีแบบช่วงเช้าเที่ยงบ่าย ช่วงแบบพลบค่ำช่วงดึกอะไรเงี้ยแล้วทรายก็เลยเลือกมาเป็นเวลาบ่ายสามนะคะ ซึ่งก็เลือกจากการแบบไปอ่านโน้ตของเขานะ เพราะว่าคือนี่ก็แบบ เข้าสู่วงการน้ำหอมมาสักพักก็เลยเริ่มรู้ว่าตัวเองชอบกลิ่นแบบโน้ตประมาณไหนนะคะ แล้วก็เคยไปทำแบบตัว diffuser ที่ปันปุรินะคะ แบบทำ custom แล้วเราก็เลยแบบได้ลองดมกลิ่นเยอะมากนะคะ ก็เลยจะรู้ว่าแบบเออถ้าเป็นน้ำหอมเนี่ยจะชอบกลิ่นประมาณไหนนะคะ ก็เลยแบบ ค่อนข้าง safe นิดนึงแบบที่ไม่ต้องไปดมของจริงนะ แกะยากมากแบบนึง เมื่อกี้แค่เปิดกล่องมานิดเดียวก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นี่เป็นไซส์เล็กนะคะ ก็อยู่ที่ แปดมิลลิลิตร อยู่ประมาณพันต้นๆนะคะ ก็ขวดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ คือรู้สึกว่า ปกติขวดมันก็จะใช้คล้ายๆกันหมดเนาะ ถ้าเป็นไซส์เล็กก็คือเป็นขวดกลม นี่เขาก็ดูแบบมีเอกลักษณ์ของตัวเองดี ไม่ค่อยได้กลิ่น อันนี้ก็จะเป็น กลิ่นที่มีแบบความ powdery อ่ะ ออกแป้งๆหน่อย มีความหวาน แล้วก็ รู้สึกมันมีความกรีนแล้วก็มีปลายที่มันเป็น citrus นะคะ ซึ่งจำไม่ได้แล้วเหมือนกันตอนที่ไปอ่านโน้ต แต่ว่า ก็เลือกกลิ่นที่ดูน่าจะ safe สำหรับ ตัวเองมากที่สุดนะคะ เราช่วงนี้ก็คือออกไปทำงานบ่อยนะคะ ก็เลยซื้อหน้ากากอนามัยมาเพิ่มนะคะ คืออันนี้น่าจะเป็นของ Iris Oyama แต่ว่าไซส์น่าจะใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบบห่อมาแบบเป็น individual ก็คือห่อมาแต่ละอันเลย แล้วก็ไปกันแบบเร็วๆนิดนึงของมูดนะคะ ก็คือน่าจะซื้อตอน แปดจุดแปด ใช่ไหมเออ อันนี้ก็คือซื้อแปรงมานะคะ เป็นแบบเซตแปรงของเขา คือทรายรู้สึกว่าแปรงแต่งหน้าของเกาหลีเขาทำได้แบบค่อนข้างดีนะคะ เราก็คืออันนี้ได้ลองมาสคาร่าของยี่ห้อนี้เราก็ชอบด้วยนะคะ ก็เลยแบบอยากลองอย่างอื่น อันนี้ก็จะเป็นแบบเซตแปรงของเขานะคะ ก็เป็นแปรงแบบอายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็ซื้อ blush on นะคะ ก็คือความจริงอะ blush on คือเล็งมาสักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สั่งสักทีนะคะ รอบนี้ก็เลยแบบ เจอเซลล์แล้วก็สั่ง แล้วก็ได้ของแถมมาเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Berry Lip Tint นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิว คือทุกอย่างเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอไปแบบเร็วๆนิดนึง เพราะว่าพยายามทำเวลาอยู่เพราะของเยอะมากนะคะ แล้วก็มีสกินแคร์ที่สั่งมาจากเกาหลีนะคะ ก็คือ Skin Food นะ ตัวนี้เป็น บี เอช เอ Toner นะคะ ซึ่งถูกมากนะ แบบ Skin Food แบบ สองร้อย กว่าบาทมั้ง แล้วความพีคก็คือสั่งอันเนี้ยแบบประมาณไม่ สองร้อย ไม่ถึง สามร้อย นะคะ เขาแถมเหมือนเป็นช่วงที่มีโปรแล้วเขาก็แถมเป็นมาร์กหน้าตัวนี้นะคะ Lavender Food Mask คือเป็นมาร์กหน้า Lavender ฉันก็แบบ ในราคาแบบไม่ถึง สามร้อย ก็เลยตัดสินใจสั่งมานะคะ คือความจริงอะก็แบบมองดูมาสักพักแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สั่งของ เค เอ็ม เอ นะคะ ยี่ห้อไทยของเรานี่เอง รู้สึกว่าเขามีรองพื้นหลายรุ่นที่น่าลองมาก แล้วช่องเราคือรีวิวรองพื้นเยอะมากนะคะ ก็เลยตัดสินใจสั่งมาลองสักที คือเล็งมานานมากนะคะ รุ่นแรกที่เลือกมาก็คือ Water Resist Liquid Foundation นะคะ คือเขาบอกว่ามันเป็น Oil Free ก็คือไม่มีน้ำมัน แล้วก็ Medium Coverage นะคะ ให้การปกปิดปานกลาง ก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวมาทำรีวิวนะคะ แล้วก็ซื้อ blush on ของ เค เอ็ม เอ็ม ด้วยสองสี รู้สึกว่ามันสวยดี แล้วมันก็แบบจำไม่ได้ว่าตอนซื้อแบบลดแบบเหลือไม่ถึงร้อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารีวิวนะคะ แล้ว เค เอ็ม เอ ก็แบบ ให้ของแถมมาเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Cleansing Balm ยังไม่เคยใช้ของเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์แบบพกพามินิ คิว ๆ แล้วก็มีโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ ของ Nip and Fab ตัวนี้ก็คือขายอยู่ที่บูธนะ คือเห็นมันเซลล์ คือมันลดเยอะมาก น่าจะเหลือประมาณ สองร้อย กว่าบาทหรือเปล่า ตัวนี้เป็น glycolic นะคะ ก็คือมันเป็นแบบผลัดเซลล์ผิวอะที่เป็นแบบ น่าจะอยู่ในหมวด เอ เอช เอ นะคะ ก็คือผลัดเซลล์ผิวแบบชั้นนอก แล้วก็แบบช่วยในเรื่องของแบบจุดด่างดำนะคะ ก็เลยเอามาลองนะคะ เพราะยี่ห้อเนี้ยคือมันเป็นยี่ห้อจากแบบน่าจะ ยู เค อ่ะ ใช่ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าลองนะคะ แล้วคือ เขาก็มีหลายอย่างน่าสนใจ สั่งอายไลเนอร์ของ Brow It มาลองนะคะ เพราะว่าทรายเป็นคนทำอายไลเนอร์หายตลอดเวลา กับ Life Ford นะคะ Life Ford คือเป็นยี่ห้อที่เคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อที่ถูกและดีนะ ต่อมาก็คือหน้ากากอนามัยอันนี้ก็คือ ซื้อแบบ แบ่งแพ็คขายนะคะ สีเทาอันนี้ก็ของ Iris Oyama เหมือนกัน ก็อันนี้คือทุกอย่างสั่งแยกกันหมดนะคะ แบบ จะมีแบบไม่กี่อย่างที่สั่งมาด้วยกัน ถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือ แปรงของเมลินดา เป็น powder brush นะคะ คือทรายอะต้องล้าง brush นะคะทรายดอง brush ไว้เยอะมากแบบพวกแปรงแต่งหน้าต่างๆ แต่ว่าไม่ยอมล้างคือเวลาจะแต่งหน้าก็คือไปหยิบแปรงใหม่มาใช้ แล้วก็แบบอันเก่าก็ดองไว้แบบไม่ยอมล้างสักที เพราะว่าแบบขี้เกียจด้วยแล้วก็ลืมด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้สั่งมาจากเกาหลีเลย เพราะว่า มันเป็นแบบ limited edition นะคะ แล้วแบบที่ไทยไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่ เหมือนจะเข้าแล้ว แต่ว่า เออกลัวมันหมดหรืออะไรเงี้ย แล้วมันไม่รู้ว่าที่ไทยจะแพงกว่าหรือเปล่า ก็เลยเออตัดสินใจสั่งมาค่ะ ซึ่งที่เกาหลีก็คือโซเอาเร็วมากนะคะ ก็คือมันจะมี My Melody กับ Kuromi เนาะ ก็คือ Kuromi ก็จะเป็นสีดำ My Melody เป็นสีดำสีชมพู ก็จะมี Eyeshadow นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลิปรุ่น Dewy Full นะคะของเขา เดี๋ยวไว้มารีวิวจาก Skin Food อันนี้ก็คือเป็นลิปของ Intuit นะคะ เป็นแบบมินิลิปสติกของเขาสั่งมาสองสีนะคะ แบบมันน่าจะประมาณสี่สิบกว่าบาทมั้งซายก็เลยสั่งมาสองแท่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นลิปรุ่นใหม่ของอ้าวลิปรุ่นใหม่ของอันนี้บีเบียนะคะ รุ่น powder lipstick นะคะ เอ้ยหรือ powder lipstick มันไม่ใหม่แหละ แต่ว่าทรายยังแบบไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยใหม่สำหรับทรายเดี๋ยวตัวนี้มารีวิวนะคะ แล้วก็มีรุ่นใหม่ล่าสุดของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ที่เป็นรุ่น lip matte นะคะ You are my powder lipstick เดี๋ยวมารีวิวนะ แล้วก็สั่ง Everpink คือเป็นคนที่ซื้อลิปสติกเยอะมากจริงๆ Everpink นะคะ ตัวนี้เป็น Lip Sand นะคะ ตัวที่เป็นเหมือนแบบลิปกลอสล่าตัวรุ่นล่าสุดของเขานะคะ ตัวใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นของ L'Oreal นะคะ ตัว Color Rich Intense Volume Matte นะคะจำได้ว่าเหมือนน่าจะเล็งรุ่นเนี้ยที่มันเพิ่งออกใหม่มาสักพักแล้วแหละ แต่ว่ายังแบบรอมันเซลล์แบบเออสักทีอะไรเงี้ย ก็เลยในสุดก็เหมือนแบบรอจนมันได้ราคาที่แบบต่ำกว่าสามร้อยเดี๋ยวมารีวิวนะคะ แล้วก็แปรงที่แบบไม่ได้มียี่ห้อแพงมากนะคะ แบบพวกหลักร้อยอะไรเงี้ย แบบสองร้อยอะไรเงี้ย ก็มีแปรงแป้งนะคะ แปรงอายแชโดว์นี่ก็จะเอามาใช้กับคอนซีลเลอร์นะคะ พวกนี้ก็อยู่ประมาณอันใหญ่ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็อันเล็กก็แบบประมาณร้อยกว่าบาท เพราะว่าจะรู้สึกแปรงที่ใช้กับหน้าโดยเฉพาะแบบแปรงแป้ง แปรง blush แปรง foundation เนี่ยควรเปลี่ยนให้บ่อยเพราะว่ามันสัมผัสกับผิวหน้านะคะ แต่ว่าอายแชโดว์เนี่ยทรายจะเปลี่ยนน้อยกว่า แต่ว่าจะเปลี่ยนในกรณีที่เหมือนแบบ เอาไปใช้กับสีใดสีหนึ่งเราก็จะแบบไม่ใช้ผสมแบบถ้าเอาไปใช้โทนน้ำตาล ก็จะไม่ใช้เอามาใช้กับสีโทนสดนะคะ เพราะมันจะแบบสีมันจะปนกัน อันนี้ก็คือแบบน่าจะมีของแบบพวกเมลินดาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าด้วยนะ แบบเป็นแปรงไม่แพงนะคะ แบบหลักสิบหลักร้อยอะไรเงี้ย ก็ซื้อมาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คืออันนี้ซื้อมาด้วยความเครียดล้วนๆ คือแบบรู้ตัวอีกทีก็คือโหเราสั่งอะไรเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ก็พอได้สั่งก็เริ่มรู้สึกว่า ต้องฉันต้องเพลาๆลงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือซื้อของมาเยอะมากแต่ว่าถ่ายรีวิวไม่ทัน